Acer Swift Go สิบสี่ นะครับ ช่วงนี้ผมเล่น Facebook แล้วผมเห็นเขายิง ad อยู่บ่อยมากๆเลยนะครับ ก็ดูน่าสนใจดีนะ วันนี้เขาก็เลยส่งมาให้ผมรีวิวนะครับ ตัวนี้นะครับหลักๆแล้วนะครับก็เป็นตามสไตล์ของตระกูล Swift นะฮะ เป็นโน้ตบุ๊กที่เน้นหรูหราพกพาได้นะครับ น้ำหนักเบา แล้วก็คำว่า Go เนี่ยก็ตอกย้ำการพกพาไปอีกนะครับ ขนาด สิบสี่ ก็เป็นโน้ตบุ๊ก สิบสี่ นิ้วนั่นเองนะครับ หลักๆแล้วตัวนี้มันจะมีอยู่ สอง สีนะครับ ก็คือเป็นสี Pure Silver กับ Prodigy Pink นะครับ สีเงินกับสีชมพูนะครับ แต่ Acer ประเทศไทยเขาคงคิดว่า หน้าอย่างผมเนี่ยเหมาะกับสีชมพูมั้งก็เลยส่งสีชมพูมาให้ผมรีวิวนะครับ ดูดิหนวดๆอย่างเงี้ยเนี่ยเข้ากันเหลือเกินนะครับแต่จะว่าไปแล้วนะครับ คือไม่ต้องสนใจหรอกว่าสีอะไรนะครับ เพราะว่ารายละเอียดต่างๆ มันเหมือนกันหมดนะครับ วัสดุก็อันเดียวกัน สเปคภายในก็เหมือนกันนะครับ ต่างกันแค่ตัวสีเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วก็แล้วแต่คุณแล้วกันนะครับ ว่าคุณชอบสีไหนนะครับ แต่อย่างผมเนี่ยมันต้องสีชมพูเท่านั้น ก็ตัวนี้นะครับเป็นโน้ตบุ๊กแพลตฟอร์ม สิบสี่ นิ้วนะครับ น้ำหนักตัว หนึ่งจุดสองห้า กิโลกรัมนะครับ ถือว่าเบาๆ โยนได้สบายๆ แบบนี้เลยนะครับ วัสดุโดยรวมเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับ โดยก็รักษาความสะอาดได้ไม่ยากเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าคุณจับดูเนี่ยรอยนิ้วมือจะไม่ค่อยขึ้นนะครับ แล้วก็การเช็ดความสะอาดก็เช็ดได้ง่ายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ วัสดุแบบนี้ผมถือว่าโอเคเลยนะ เพราะว่าคุณสามารถใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องดูแลมันมากมายอะไรเป็นพิเศษนะครับโดยรวมแล้วดูเรียบหรูไหมผมว่ามันก็ดูเป็นโน้ตบุ๊กในระดับที่ค่อนข้างจะเป็น segment เหนือกว่า entry level นะ เพราะว่าวัสดุโดยรวมเป็นอลูมิเนียมมันก็ดูดีในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ยิ่งคุณถ้าคุณมาดูใกล้ๆเนี่ยคุณก็จะพอรู้นะว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ไม่ใช่โน้ตบุ๊กราคาประหยัดนะครับโลโก้ Acer อยู่ตรงบริเวณตรงกลางตรงนี้นะครับแต่สีมันก็นะชมพูในที่นี้มันแล้วแต่มุมเลยนะถ้าคุณไม่ได้สะท้อนกับ แสงมากๆเนี่ยครับมันก็จะไม่ได้ชมพูแบบหวานหวานมาก ถ้าคุณสะท้อนกับแสงเนี่ยมันก็ออกมาแนวแบบชมพูหวานๆเลยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวมาลองใช้งานกันนะครับ อย่างแรกการเปิดมือเดียวเนี่ย โน้ตบุ๊กตัวนี้ไม่สามารถทำได้นะครับ Acer Swift หลาย ๆ ตัวก็ไม่สามารถทำได้นะครับ บางคนซีเรียส บางคนไม่ซีเรียส แต่สำหรับผมผมคิดว่าโน้ตบุ๊กใน range ราคา สองหมื่น กว่าๆควรจะเปิดมือเดียวได้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าปกติส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโน้ตบุ๊กที่มันเปิดมือเดียวไม่ได้จะโน้ตบุ๊กราคาแบบหมื่นกว่าๆแต่พอมันขึ้น สองหมื่น มามันควรจะเปิดมือเดียวได้ เพราะว่าคุณลองคิดภาพว่าคุณเข้าห้องประชุมหรือว่าอะไรต่างๆ เข้าร้านกาแฟแบกของพะรุงพะรัง คุณไม่สามารถมากด สอง มือได้นะครับ การเปิดมือเดียวจึงเป็นเรื่องสำคัญ ตัวนี้ทำได้ไหมมันทำได้แต่มันยกขึ้นคุณต้องสะบัดหน่อยอย่างเงี้ยมันถึงจะสามารถเปิดมือเดียวได้นั่นเองนะครับน้ำหนักฝาพับเป็นยังไงนะครับตัวนี้ก็ถามว่ามันแน่นไหมมันก็แน่นในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้แน่นมากนะครับยังคงสามารถใช้งานในในรถได้อยู่ถ้ารถไม่ได้ขึ้นลูกระนาดแรงๆเนี่ยมันก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าถ้าขึ้นลูกระนาดแรงๆมันก็อาจจะมีการแบบแบบเปลี่ยนตำแหน่งจอได้บ้างเหมือนกันนะครับโดยรวมฝาพับผมว่ากลางๆแล้วกันนะครับไม่ถึงขั้นดีอะไรนะฮะส่วนการพับสูงสุดเนี่ยก็พับได้แค่นี้นะครับยังไม่ค่อยถูกใจผมอีกเช่นกันนะครับเพราะว่าการพับเนี่ยโน้ตบุ๊กใน segment นี้ควรจะพับได้ถึงแบบนี้นะครับเพราะว่าถ้ามันพับไปถึงแบบนี้เมื่อไหร่คุณสามารถเล่นท่านี้ได้ แต่เนี้ยคือมันไม่ได้ไงฮะมันมันต้องมาแบบเออต้องเอาขาลงอะครับไม่สามารถชันเข่าเล่นได้ น่าเสียดายนะครับ เพราะว่าน้ำหนักตัว หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมของเขาเนี่ยมันควรจะเป็นอะไรที่คนสามารถเล่นได้ทุก posture ไม่ว่าจะเป็นบนโซฟาหรือว่าบนโต๊ะทำงานที่บ้าน แต่ว่าอันเนี้ยมันก็อาจจะจำกัดอยู่การใช้งานบนโต๊ะที่บ้านเท่านั้นฮะพลิกมาดูด้านหน้านะครับ ก็จะเห็นว่าจอตัวนี้เป็นจอขนาด สิบสี่ นิ้วตามชื่อรุ่นนะครับ กรอบบางด้านข้างนะครับ ข้างบนพอมี แล้วก็ด้านล่างก็ยังพอมีบ้างนะครับ แต่ว่ามันก็อยู่ใน range กลางๆนะ บางตัวเนี่ยมันก็จะชิดบนหรือว่าชิดล่างไปเลยตัวนี้ถือว่าสมส่วนนะครับ แต่สเกลตัวนี้เป็น สิบหกต่อเก้า นะครับ แล้วแต่คนชอบส่วนตัวผมชอบ สิบหกต่อสิบ มากกว่า เพราะว่า สิบหกต่อสิบ ในโน้ตบุ๊กทำงานมีประโยชน์ในเรื่องของการมองพื้นที่ได้สูงกว่า โดยเฉพาะเวลาทำงานเอกสารอะไรเงี้ย มันจะรู้สึกดีกว่านะครับ แต่ว่าหลายๆคนก็ยังชอบ traditional หรือว่าเป็นสไตล์ดั้งเดิม สิบหกต่อเก้า เพราะว่าดู YouTube แล้วไม่มีบาร์ดำบนล่างนะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับในเรื่องของ resolution นะครับ ตัวนี้ไม่ได้พิเศษนะครับ เป็น Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ ธรรมดานะครับ ทั้งที่ segment ประมาณนี้ควรจะให้ถึงระดับ ทู เค มาแล้วนะครับ แต่ว่าไอตัว Swift Go ที่มันเป็นรุ่นบนกว่านี้ฮะ มันก็จะเป็น สองจุดแปด เค สิบหกต่อสิบ นะครับ ผมคิดว่าตัวนั้นจะน่าสนใจมากกว่า แต่ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่องจอว่ามันจะต้องเป็นจอที่เหนือมาตรฐานทั่วๆไปนะครับ ตัวนี้มันก็ยังตอบโจทย์ของคุณนะครับ Panel เป็น ไอ พี เอส นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการมองอะไรต่างๆ ทุกมุมสีมันก็จะยังคงเป็นธรรมชาตินะครับ แต่ถ้าคุณถามผมว่ามันดีจนน่าชมไหมก็คงไม่นะครับ ตัวที่ดีน่าชมเนี่ยมันจะเป็นตัวที่สูงกว่านี้ที่เป็น สองจุดแปด เค มากกว่านะครับ อันนี้ก็ธรรมดาธรรมดาเลยนะ ในเรื่องของความสว่างนะครับ เอาอยู่ไหมก็เอาอยู่นะครับ อันนี้ก็คือเวลาเราส่องสู้กับไฟสตูดิโอเนี่ยแบบนี้คุณสามารถใช้งานในส่วนของ outdoor อะไรต่างๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือสู้แสงแดดไหวว่าอย่างนั้นก็เถอะ แต่มันก็อาจจะไม่ได้สว่างเหมือนพวกจอแบบที่มันเป็น โอ แอล อี ดี หรือว่า เอช ดี อาร์ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับ แต่ว่า refresh rate นะครับ อันนี้ก็ยังคงเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์มาตรฐานนะครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษ หรือว่าการใช้งานที่ลื่นไหลกว่าปกติ หรือว่า เก้าสิบ เฮิร์ตซ์อะไรแต่อย่างใดนะครับ ก็จอธรรมดาพูดอย่างนี้ก็ได้นะครับ ด้านบนฮะ เว็บแคมตัวนี้ไม่ได้มีอะไรชมอีกเช่นกันนะครับ footage ไม่ต้องลองดูก็ได้เพราะว่ามันคือเว็บแคมโน้ตบุ๊กทั่วๆไปไม่พิเศษไม่ชัดอะไรเลยนะครับก็คือโน้ตบุ๊กปกติเป็นยังไงไอ้นี่ก็เป็นอย่างนั้นนั่นแหละครับแต่ว่ามีข้อดีตรงที่การจัดวางตำแหน่งของเขาเนี่ยมันบุ๋มลงไปจากไอ้ฝาพลาสติกของเขานะครับนั่นแปลว่าถ้าคุณจับเปิดเครื่องเนี่ยมันจะไม่ทำให้เว็บแคมของคุณมันมัวอะไรแต่อย่างใดนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีไปละกันนะครับส่วนการ register ใบหน้าตอนล็อกอินอันนี้ไม่มีนะครับเขาให้ใช้เป็น fingerprint scan ตรงปุ่ม power แทนเวลาคุณกดปุ่ม power คุณก็สแกนนิ้วทีเดียวไปในตัวเลย อย่างนั้นก็ว่าได้นะครับลงมาด้านล่างครับก็จะเห็นว่าตรงนี้มีสติ๊กเกอร์คำว่า Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ อยู่ ซึ่งจริงๆแล้วผมว่าไม่ต้องโฆษณาก็ได้นะ เพราะเดี๋ยวนี้มาตรฐานมันก็เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะ ถ้ามันจะเป็น ทู เค โฟร์ เค ค่อยโฆษณาจะดีกว่าไหม อันนี้ก็ถ้าไม่ชอบสติ๊กเกอร์ก็แกะออกไปได้นะครับ แล้วก็ด้านล่างจะเห็นว่ามีสติ๊กเกอร์บอกว่า Fingerprint Scan built in อยู่ในปุ่ม power นะครับ อันนี้ก็ถ้าหลายๆคนไม่รู้ก็รู้ไว้นะครับ ผมเองตอนแรกก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่พอมาเห็นสติ๊กเกอร์นี้ถึงได้รู้ว่ามันมี built in มาด้วยเช่นกันนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่ามีช่องระบายอากาศนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาโฆษณามาว่ามันเป็น Twin Air Cooling นะครับ ภายใน มีพัดลม สอง ตัวนะครับ พัดลม สอง ตัวปกติแล้วเนี่ยโน้ตบุ๊กไซส์เนี้ยไม่ค่อยให้มานะครับ จะให้มาในพวก gaming โน้ตบุ๊กมากกว่า เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องความร้อนตัวนี้มันก็จะคุมความร้อนได้ดีกว่าโน้ตบุ๊ก thin and light ทั่วๆไปนะครับ แม้ว่าน้ำหนักจะแค่ หนึ่งจุดสองห้า กิโลกรัม แต่ว่าเขาให้พัดลมมา สอง ตัวก็ถือว่าเออ manage น้ำหนักอะไรได้ค่อนข้างดีนะ และ balance ตัวมันก็จัดว่าดีด้วยนะ ถือมุมไหนก็ไม่รู้สึกว่ามันแบบเออมีน้ำหนักเอียงไปอีกฝั่งอะไรแต่อย่างใดนะครับ ลงดูด้านล่างบ้างฮะ วัสดุตรงนี้นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นพลาสติกหรือว่าเป็นโลหะนะ แต่โดยรวมแล้วถ้ามันเป็นพลาสติกก็เป็นพลาสติกที่ค่อนข้างพรีเมียมแล้วกันนะครับ แนะนำว่าไปดูตัวจริงดีกว่านะครับไอ้พวกโน้ตบุ๊กแบบหรูหราแบบนี้บางทีเราดูรีวิวนะครับ เราจะไม่ค่อยเข้าใจนะครับ เราควรจะไปดูตัวจริง เพราะว่า feeling เนี่ยมันขึ้นอยู่กับคุณด้วยว่าคุณคิดว่า feeling แบบนี้มันหรูไหมนะครับ นักรีวิวก็ได้แต่อวยๆกันไปแหละครับ บอกว่าเออมันดูหรูหรา มันดูดีนะครับ แต่บางคนอาจจะคิดว่าแบบนี้ไม่หรูก็ได้นะครับ ลองไปดูกัน เพราะอย่างที่ผมบอกไปครับ ผมยังแยกไม่ออกนะว่าอันนี้มันเป็นแบบเออเป็นโลหะ หรือว่าเป็น พลาสติกนะครับ เพราะว่ามันมีความรู้สึกที่แบบจับแล้วไม่ได้รู้สึกแข็งหรือว่าแน่นเหมือนความที่มันเป็นโลหะแท้นะครับ แต่ด้านหลังเนี่ยอันนี้รู้สึกว่าเป็นโลหะแท้แน่นอนนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับสีเนี่ยมันก็ยังคงเป็นสีเดียวกับตัว body เขาแต่ว่ามันจะจางลงมากว่ากันอยู่นิดนึงนะอะลองดูเทียบง่ายๆเลยนะด้านบนตรงนี้กับด้านล่างตรงนี้ ซึ่งด้านล่างนี้มันจะเป็นสีเดียวกับตัว body ด้านหน้านะครับ ก็จะเห็นว่ามีการจางลงไปอยู่เล็กน้อยเหมือนกันนะครับ อื่นๆนะฮะตัวคีย์บอร์ดนะครับ อันนี้ก็จะเน้นความเป็นสีดำนะครับ ไม่ได้แบบชมพูจ๋าทุกจุดนะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วนะครับ คุณลองคิดภาพดิ ถ้าสมมติคีย์บอร์ดมันเป็นสีชมพูครับ มันก็คงจะมองยากนะครับ แบบนี้สีดำมันก็ดู standard ดีนะครับ ซึ่งไอตัวสีเงินมันก็จะให้คีย์บอร์ดแนวนี้มาเหมือนกันนะครับ เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ต่างกันแค่สีตัว body เท่านั้นนะครับ feeling การใช้งานตัวคีย์บอร์ดนะครับ จัดว่าทำได้ดีนะครับ stroke ค่อนข้างไปทางตื้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาถ้าคุณเป็นคนที่พิมพ์แล้วลงน้ำหนักเยอะๆ คุณก็อาจจะรู้สึกเมื่อยๆปลายนิ้วเหมือนกัน แต่ถ้าคุณมองในเรื่องของ tactile response หรือว่าการดีดกลับที่มันมีความรู้สึก satisfying รู้สึกฟินๆ เวลาคุณพิมพ์เนี่ยครับ ตัวนี้มันก็ยังรู้สึกว่าดีนะ เวลาคุณพิมพ์งานนานๆ ก็ยังคงสนุกอยู่นะครับ อาจจะไม่ได้เทียบเท่า mechanical keyboard นะ แต่ว่าสำหรับโน้ตบุ๊กที่ขนาดตัวมันไม่ได้หนาครับ แบบนี้ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วนะฮะ layout อื่นๆ มีอะไรให้ติบ้างนะครับ อันนี้ layout เป็นเรื่องนานาจิตตังนะครับ แต่ว่าผมรีวิวตามมาตรฐานของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณอาจจะเห็นต่างก็ได้นะครับ อย่างแรกตัวหนอนเปลี่ยนภาษาผมไม่ชอบที่ขนาดมันค่อนข้างเล็กนะครับ นั่นแปลว่าถ้าใครยังใช้ตัวนี้อยู่ไม่ได้ alternate shift หรืออะไรเงี้ยฮะ คุณก็อาจจะใช้นิ้วก้อยแล้วมีการกดผิดบ้างนะครับ แต่ตัวนี้ไม่หนักมากเพราะว่าตัวปุ่มของเขาเนี่ยไอแผงคีย์บอร์ดทั้งหมดเนี่ยมันมีการยุบลงไปจากตัว body อยู่เล็กน้อยทำให้โอกาสกดผิดเนี่ยมันก็น้อยลงไปพอสมควรนะครับ แล้วก็ตัวลูกศรนี้อันนี้ไม่ค่อยชอบเช่นกัน
Okay.
เพราะว่าซ้ายขวากับขึ้นลงมันเป็นคนละขนาดทำให้ถ้าใครไม่ชินใช้จะต้องใช้ผิดอย่างแน่นอนนะครับ ปุ่ม power ตรงนี้ กดแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ไม่ต้องซีเรียสยกเว้นว่าคุณกดเข้าไปจริงๆเนี่ยฮะเพราะว่ามันจะมีเหมือนแบบ step การกดอยู่ สอง อัน อันแรกคุณกดมันก็จะเป็นการเหมือนสแกน fingerprint แต่คุณต้องออกแรงกดมันถึงจะเป็นการดับแบบนี้นะครับ แต่ก็ไม่ต้องซีเรียสเพราะว่า ไม่ตั้งใจยังไงมันก็กดไม่ลงอยู่แล้ว เพราะว่ามันแข็งกว่ากันอยู่พอสมควรนะครับ ไฟ แอล อี ดี backlit ก็จัดว่าทำได้ดีนะครับ ฟอนต์ไทย ฟอนต์อังกฤษก็ลอดออกมาได้คมชัดทั้งคู่นะครับ แต่มันก็ไม่ได้คมชัดสวยงามอะไร เพียงแค่ว่าคุณสามารถใช้งานได้ในที่มืดโดยไม่ได้รู้สึกหงุดหงิดว่าฟอนต์ไทยมองไม่เห็นเหมือนโน้ตบุ๊กบางตัวแล้วกัน touchpad ด้านล่างนะครับ ขนาดก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็เหมาะสมกับตัวของเขาดีนะครับ การกดโดยรวมแล้วก็ใช้งานได้ดีถึงระดับประมาณนี้นะฮะ ถ้าขึ้นเกินกว่านี้คุณจะกดไม่ลงแล้วนะครับ อันนี้ก็คือในการใช้นิ้วเดียวอยู่นะครับ แล้วก็ texture มันก็เป็นกระจกนะครับ นั่นแปลว่าคุณก็ลากยังไงก็ได้ ไม่ต้องมาชี้ลากโป้งกดเหมือนโน้ตบุ๊กสมัยก่อนแล้ว โดยรวมแล้ว feeling การใช้งานก็จัดว่ายังทำได้ดีอยู่นะฮะ มาดู ไอ โอ กันต่อนะครับ ตัวนี้ก็จัดว่าให้มาครบนะครับ แต่ยังไม่ครบถึงขั้นเป็น Thunderbolt นะ อันนี้เป็น ยู เอส บี สามจุดสอง นะครับ แต่มันเป็น full function นั่นแปลว่าพอร์ตเดียวเนี่ย จริงๆไม่ใช่พอร์ตเดียวมันมีมา สอง พอร์ต แต่ว่ามันเป็น full function ทั้งคู่ไง คือคุณสามารถแบบเอา docking เสียบเพื่อให้มันออกมาเป็นต่อจอใหญ่ แล้วก็ชาร์จไปในตัวพร้อมกัน ก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็เอ่อยังไงเดียมันก็ชาร์จ พี ดี มาจากโรงงานแล้วนะครับ มันไม่ไม่ได้มีสายชาร์จที่คุณต้องซื้อแยกอะไร เพราะว่า ดี ซี in เขาตัดออกไปนะครับ ไม่มี ดี ซี in แล้วที่ชาร์จเดิมคือคุณสามารถเอาไปชาร์จของมันได้ ชาร์จมือถือชาร์จอะไรก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แบบนี้แหละเป็น requirement หลักๆ ที่ผมอยากจะได้ในโน้ตบุ๊กแบบ Thin and Light ซึ่งตัวนี้ก็ให้มานะครับ แต่ผมตินิดนึงตรงที่มันแบบเอออยู่ข้างๆกันเกินไป ผมอยากให้มันแบบอยู่คนละฝั่งอย่างเงี้ยจะได้ชาร์จได้ สอง ฝั่งนะครับ แต่อันนี้คุณก็ชาร์จได้ฝั่งเดียวแต่มันชาร์จได้ สอง ช่อง คุณก็สับเอาแล้วกันนะว่าจะชาร์จช่องไหนนะครับ ต่อมาเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แต่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง นะครับ นั่นแปลว่า output จอแบบพวก แปด เค อะไรเงี้ยก็ได้นะครับ มาตรฐานล่าสุดแล้วนะครับถัดมาอีกนะครับก็เป็น ยู เอส บี อันนี้เป็น Super Speed นะครับ พร้อมสัญลักษณ์แบตแปลว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้ถ้าคุณปิดเครื่อง คุณสามารถใช้มัน power bank ชาร์จให้กับมือถือหรืออะไรก็ได้ ถ้าคุณอยากจะใช้นะครับ ส่วนฝั่งขวานะครับ อันนี้ก็เป็น ยู เอส บี Super Speed นะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้มีฟีเจอร์การชาร์จตอนปิดเครื่องอะไรแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็มี Kensington Lock กับช่อง สามจุดห้า combo หูฟังไมโครโฟน แล้วก็ไฟสถานะตรงนี้ฮะ ลำโพงนะครับตัวนี้เป็นระบบ ดี ที เอส นะครับเขาเขียนมาแต่ว่าจริงๆแล้ว ดี ที เอส มันเป็น Equalizer เฉยๆ เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นในเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับแต่ถ้าเราพูดถึงคุณภาพเสียงจริงๆนะครับตัวนี้มันจะอยู่ด้านล่างนะครับก็รู้สึกว่าเสียงมันจะลอยขึ้นมาจากตรงบริเวณนี้มากกว่านะครับมันไม่ได้ยิงเข้าหูตรงๆทำให้โน้ตบุ๊กแบบนี้มันมีพื้นที่นะน่าจะมาไว้ตรงนี้จะรู้สึกดีกว่านะครับแต่ก็แล้วแต่คนชอบมันแหละเพียงแค่ผมชอบแบบด้านบนมากกว่า แบบนี้เวลาคุณวางบนเตียง จะรู้สึกว่ามันมีการอุดอู้เล็กน้อยนะครับโทนเสียงตัวนี้เป็นยังไงนะครับหลักๆแล้วผมรู้สึกว่ามีการพัฒนาขึ้นมากว่า Swift ที่ผมเคยรีวิวตัวอื่นนะครับในเรื่องของเสียงสูงและก็เสียงกลาง ตัวนี้โทนค่อนข้างใสเลยฟังอะคูสติกก็เพราะนะครับแบบค่อนข้างจะกุ้งกิ้งแต่ว่าเสียงเบสอันนี้เรียกว่าไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับไม่ใช่น้อยนะไม่มีเลยนะครับยังคงเป็นแบบ rate ลำโพงโน้ตบุ๊กทั่วไปอยู่นะครับเพียงแค่เสียงสูงเสียงกลางแล้วความดังนะถือว่าโอเคแล้วกัน ส่วนสเปคตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น Ryzen เจ็ดพัน Series แปลว่าเป็น ซี พี ยู ตัวใหม่ล่าสุดณเวลานี้นะครับ ซื้อไปก็ยังไม่ตกรุ่นเร็วนี้นะครับ แต่ว่าก็ต้องทราบไว้ก่อนนะครับ ไอตัวนี้รหัส Ryzen ห้า เจ็ดห้าสามศูนย์ ยู เนี่ยถึงแม้มันจะเป็น เจ็ดพัน Series นะครับ แต่ว่าโดยรวมและเทคโนโลยีการผลิตอะไรต่างๆ มันก็ยังคงเป็น เจ็ด นาโนเมตรอยู่นะครับ ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันหนีกว่า gen ที่แล้วเท่าไหร่ อาจจะมีการปรับปรุงประสิทธิภาพที่มันมี efficiency เพิ่มขึ้นเล็กน้อย แล้วก็การประหยัดพลังงาน power profile ต่างๆ จะดีขึ้นเล็กน้อยนะครับ เอาจริงๆนะ power profile อันนี้ผมรู้สึกว่ามันก็ดีขึ้นจริงๆนะ เพราะว่าโน้ตบุ๊กที่เป็น Thin and Light ของ เอ เอ็ม ดี สมัยก่อนนะครับที่ผมลอง test มาแบตไม่ค่อยอึดนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมรู้สึกว่าจากการใช้งานแล้วแบตเตอรี่มันโอเคขึ้นกว่า gen ที่แล้วอยู่พอสมควร แม้ว่าโครงสร้างสถาปัตยกรรมของ ซี พี ยู มันจะเป็นคล้ายๆเดิมก็ตามนะครับ แต่ว่าการจัดการพลังงานผมเชื่อว่าตัวนี้ดีขึ้นจากการใช้งานจริงนะครับหก core สิบสอง thread นะครับ ก็แปลว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานในกลุ่มของ Thin and Light นะครับ ซึ่งคุณสามารถปีนขึ้นไปตัดต่อวิดีโอที่มันเป็นแบบ Full เอช ดี หรือว่าแบบเต็มที่อาจเป็น Full เอช ดี หกสิบ ทู เค สามสิบ อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่า โฟร์ เค สเปคประมาณนี้ถ้าคุณไม่ได้ตัดจาก proxy ผมคิดว่าน่าจะไม่ไหวนะครับ ก็ตามสไตล์ของ Thin and Light คุณอาจจะหวังอะไรมากไม่ได้ เพียงแค่ตัวนี้มันมีดีตรงที่พัดลมคู่นะครับ แปลว่ามันก็จะสามารถอึดกว่า อึดในที่นี้แปลว่าคือไอ้พวกโปรเซสเซอร์เนี่ยฮะมันจะมีอย่างนี้นะครับ ก็คือถ้าอุณหภูมิมันสูงมันก็มีการลดความเร็วลงมา แต่ว่าไอ้ตัวนี้มีพัดลม สอง ตัว นั่นแปลว่ามันก็จะมีช่วงเวลาก่อนที่ speed drop เนี่ยสูงกว่าโน้ตบุ๊ก Thin and Light ทั่วๆไปอยู่พอสมควรนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ถึงขั้น gaming โน้ตบุ๊กนะครับ คุณจะไปหวังว่าซื้อตัวนี้เพื่อตัดต่อวิดีโอ มันยังไม่ตรงสายนะครับ Memory ตัวนี้นะครับก็จะมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ นะครับ on board นะครับ น่าเสียดายจริงๆแล้วมันน่าจะเป็น ดี ดี อาร์ ไฟว์ แล้วนะครับ แต่ว่าจากการใช้งานที่มันเป็นแบบ Thin and Light พวกนี้มันก็อาจจะไม่รู้สึกแตกต่างอะไรกันมากนะครับ ยกเว้นว่าคุณไป benchmark นะครับ โดยรวมแล้ว สิบหก กิกที่ให้มาเพียงพอนะครับสำหรับการใช้งานประเภทนี้นะครับ คงไม่ต้องหวังสาย สอง กิกอยู่แล้ว เพราะพวกนั้นจะอยู่ในรูปแบบ gaming หรือว่า Workstation มากกว่านะครับ ถัดมาในส่วนของชิปกราฟิกนะครับ ก็จะเป็น เอ เอ็ม ดี ของเขานะครับ on ซี พี ยู Radeon Graphics นะฮะ อันนี้ก็ถือว่าใช้งานทั่วไปได้นะครับ ไม่ได้เน้นการเล่นเกมอะไรแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ในส่วนของ storage นะครับ ตัวนี้ที่ให้มานะครับ ก็จะเป็นขนาด ห้าร้อยสิบสอง นะครับ ซึ่ง format เหลือ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ เพียงพอไหม แล้วแต่คุณเลยนะครับ แต่ก็เป็นขนาดที่มาตรฐานสำหรับโน้ตบุ๊ก Thin and Light แล้วกันนะครับ ความเร็วค่า read หนึ่งจุดหก กับ หนึ่งจุดเจ็ด แล้วค่า write ประมาณ หนึ่งจุดสอง นะครับ ก็อาจจะยังไม่ได้แรงถึงขั้นที่แบบว้าวอะไรนะครับ เป็นมาตรฐานแล้วกันฮะ ส่วน connectivity ตัวนี้นะครับ ก็เป็น Wi-Fi หก อี แล้วนะครับ ก็มาตรฐานล่าสุดถ้าซื้อเราเตอร์แรงๆมาก็สามารถใช้งานด้วยกันได้นะครับ โดยที่ชิปที่ให้มาเนี่ยเป็น MediaTek อาร์ แซด หกหนึ่งหก นะครับ Wi-Fi หก อี หนึ่งร้อยหกสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ ก็ซื้อสเปคของเราเตอร์ให้มันใกล้เคียงนี้แล้วกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็ หนึ่งร้อยหกสิบ เมกะเฮิรตซ์กันหมดแล้วแหละสำหรับเราเตอร์นะ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ โดยรวมแล้วนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ทางสายกลางนะครับ ไม่ได้มีจุดไหนเด่นเป็นพิเศษนะครับ เรื่องหลักๆ แล้วก็จะเป็นเรื่องดีไซน์ที่คุณชอบหรือไม่ชอบก็แล้วแต่แต่ว่าอันเนี้ยวัสดุจากที่ผมลองจับดูอะไรต่างๆ มันก็ดูโอเคตามสไตล์ของตระกูล Swift อะนะ มันก็เป็นโน้ตบุ๊กที่ segment ที่ค่อนข้างหรูแล้วนะครับสำหรับแบรนด์นี้แต่ว่าจริงๆแล้ว Swift มันก็มีหลาย segment เหมือนกันนะครับ ตัวที่หรูกว่านี้ที่สเปคอะไรต่างๆ ดีกว่านี้ มันก็มีแต่ราคามันก็จะสูงกว่านี้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ในราคาเต็มนะ แต่ว่าผมก็เห็นมีบางแห่งเหมือนกันนะ ร้านใหญ่ๆนะครับที่ขายลงมาเหลือประมาณ สองหมื่นสามพัน กว่าๆนะครับก็ลองดูดีลแล้วกันถ้า สองหมื่นสามพัน กว่าผมว่าเป็น range ที่โอเคนะครับแต่ว่าถ้าเป็นราคาเต็ม สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย หรือว่า สองหมื่นหกพัน เนี่ยครับผมรู้สึกว่าใน segment นี้มีโน้ตบุ๊กที่เป็นคู่แข่งของเขาอยู่เยอะพอสมควรนะครับและบางเจ้าก็ให้จอที่คุณภาพดีกว่านี้ feeling การใช้งานที่ดีกว่านี้เช่นเดียวกันนะครับแต่หลักๆแล้วนะครับคุณก็ต้องลองตัดสินใจเองนะครับเพียงแค่ตัวนี้ผมว่ามันก็ไม่ได้มีข้อด้อยอะไร แต่ก็ไม่ได้มีข้อเด่นอะไรที่มากกว่าคู่แข่งเช่นเดียวกันนะครับลองไปดูตัวจริงกันดีกว่า เพราะว่าในโน้ตบุ๊ก segment เนี้ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสเปคเป็นหลักนะครับแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับ feeling การใช้งานโดยรวมล้วนๆเลยนะครับคุณจะชอบหรือว่าไม่ชอบตัวไหนอันนี้เป็นการตัดสินใจของแต่ละบุคคลนะครับต่อมาในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับแบตตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันโอเคนะอย่างที่บอกไปในช่วงสเปคนะครับมันก็ไม่มีอาการสูบแบตให้ผมเห็นเลยนะครับจากที่ผมลองใช้งานมาเนี่ยตัวนี้ผมรู้สึกว่าประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงจากการใช้งานเล่นเน็ตทั่วๆไปเล่นเฟซหรือว่าทำงานได้สบายๆนะครับถ้าไม่ได้แบบมีโหลดอะไรอาจจะมีปีนไปถึง เก้าถึงสิบ ชั่วโมงเลยด้วยซ้ำนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็อย่างที่บอกไปนะฮะก็คือคุณจะชอบหรือไม่ชอบโน้ตบุ๊ก segment นี้คุณต้องลองไปดูตัวจริงก่อนครับ